ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
ไม่ต้องเลือกค่ะ ประกันเพราะรักได้ครบทั้งคุ้มครองและออมเงิน เพราะรักจากไทยพาณิชย์ค่ะ
หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมานะคะ ราคาทองคำวิ่งขึ้นไปอย่างน่าตื่นเต้น แล้วก็หล่นวูบลงมาอย่างน่าใจหายนะคะ
ค่ะ
ในค่ำคืนวันนี้เนี่ยราคาทองคำนั้นเริ่มมีการ rebound กลับค่ะ 1214 นะคะเหรียญต่อออนซ์นะคะ แนวโน้มการลงทุนจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยด้วยขาดปัจจัยใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะดังนั้นไปประเมินสถานการณ์การลงทุนกันค่ะ
ค่ะ
จากทางด้านของคุณชลธิศนวลพระผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชลธิศคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณชลธิศคะดูทองคำก่อนก็แล้วกันนะคะค่อนข้างที่จะผันผวนนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงค่ะแต่ว่าประเมินทิศทางในค่ำคืนวันนี้ยังไงบ้างคะคุณชลธิศคะ
ค่ะ
เนี่ยพี่อ๋อยไม่ได้คุยกับผมนานเห็นไหม
ค่ะ
ผมเรียนพี่แอนกับพี่แพมเอาไว้ว่าปีนี้มฤตยูทับดวงโลกทับดวงเมืองเพราะฉะนั้นมันจะมีความหวือหวาแบบนี้แหละ
ค่ะ
ค่ะ
สินทรัพย์ที่มันน่าสนใจเนี่ยมันก็คือทองคำนะครับก็ขึ้นมาเยอะอย่างที่พี่แอนเกริ่นตอนต้นไปแล้วว่าขึ้นมาเยอะแล้วก็เริ่มปรับลงมา ก็คงเป็นแรงขายทำกำไรมาฮะที่มีกลับออกมาที่ทำให้ราคาทองปรับลงแล้วก็มี Goldman Sachs มั้งเนี่ยผู้ร้ายของทองคำเนี่ยพี่ต้องไปจัดการเขามาคอมเมนต์ว่า
อืม ค่ะ
ทองตัวนี้ต้องรีบขายแล้วจะลงไป1,100 เหรียญอีกเขาขนาดนั้นก็เลยเหรอ
ค่ะ
ก็ เขามองว่าเรื่องของเศรษฐกิจ ญี่ปุ่นที่ดอกเบี้ยติดลบเนี่ยมองว่าราคาทองคำเนี่ยเขาเรียกว่าไง over acting อะไรคำนี้ใช่ไหมคือขึ้นมาแรงเกินไป
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยเขาก็ยังมีโอกาสที่จะผ่อนคลายทางการเงินอยู่อีกยุโรปมีโอกาสหรือแม้กระทั่งสหรัฐเองเนี่ยเขาจะกล้าขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าอันนี้ผมต้องท้าทาย Goldman Sachs หน่อยละถ้าหากว่าเป็นลักษณะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทองคำยังน่าจะยังไปต่อได้นะครับแต่ที่พี่อ้อยถามว่าถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องดูว่าตอนนี้ทองคำที่เขาลงมาในช่วง2วันที่ผ่านมาเนี่ยลงมาหลักๆเนี่ยเป็นเรื่องของน้ำมันที่มัน rebound กลับขึ้นไปเยอะๆ
ค่ะ
rebound ขึ้นไปพอสมควรเลยล่ะทีนี้วันเนี้ยโอเปกเขาก็ประชุมกับกลุ่มเพื่อนๆของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขายังไม่มีการลดกำลังการผลิต
ค่ะ อืม
ซึ่งถามต่อไปว่าแล้วเขาจะลดไหมผมเคยเรียนพี่แล้วว่า โอเปกเนี่ยเขาเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าไงกำหนดการผลิตที่เป็นลักษณะของคาเทลอะคือเขาจะดูจากต้นทุนของแต่ละประเทศในกลุ่มแล้วเขาก็ไป <coughs> ดูว่าประเทศไหนต้นทุนต่ำเนี่ยเขาผลิตได้เยอะ <coughs> ซาอุเนี่ยผลิตได้เยอะแต่ประเทศเล็กๆเนี่ยผลิตได้น้อยเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าให้เขาลดกำลังการผลิตซาอุเขาไม่เดือดร้อนนะแต่ประเทศเล็กๆอ่ะเขาจะเดือดร้อนมากกว่า
ค่ะ
นั่นเท่ากับว่าโอกาสที่เขาจะลดกำลังการผลิตลงจริงๆเนี่ยผมก็มีไม่มาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า ราคาน้ำมันเนี่ยมันจะมีโอกาสขึ้นไปได้ไกลไหมผมคิดว่าไม่น่าจะไปได้ไกลเท่าไหร่และอาจจะมีการซึมลงมาได้อีกถ้าน้ำมันลงทองคำก็น่าจะยังขึ้นได้เพราะฉะนั้นในช่วงสั้นๆเนี่ยคืนนี้เนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยถ้าหลุดลงไปต่ำกว่า29เหรียญ50เซนต์เนี่ยซึ่งก็เป็นแนวรับสำคัญทางเทคนิคอันนี้คือ
ค่ะ ค่ะ อืม
NYMEX นะ
ค่ะ
ถ้าต่ำกว่าตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าราคาทองน่าจะยังฟื้นขึ้นไปได้นะครับเลยเรียนว่า
อืม
อ่อนตัวลงมาเนี่ยมันคงไม่ไปถึงจุดที่พี่แพนเขาตั้งจุดซื้อพันเท่าไหร่นะ
ค่ะ
17,000 ใช่ไหมคงไม่ถึงนะผมคิดว่า
<chuckles> ค่ะ
1,190 เนี่ยมันก็เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกที่ 1,200 เหรียญเนี่ยถ้าลงมาเนี่ยก็ยังน่าซื้ออยู่แล้วก็ rebound ขึ้นไปแนวตั้งของวันก็ประมาณสัก
ค่ะ อา
1,230 เหรียญครับ
ค่ะจังหวะของแนวรับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลงไปรับต่ำถึง1180ใช่ไหมคะคุณชลธิศไม่ต้องรอจังหวะขนาดนั้นใช่ไหมคะ1190 1,200ก็เป็นจังหวะแล้วหรือเปล่าค่ะ
ก็คิดอย่างนั้นนะครับเพราะจริงๆเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยลงไป
ค่ะ
1190 มันก็เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญแนวรับหนึ่งเหมือนกันก็ลงไปถึงแล้วก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมา
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นซื้อตอนนี้เนี่ยเรียนว่าใช้วิธีการทยอยซื้อก็ได้ 1,200 1190 สัก 2 ครั้งนะครับก็ทยอยซื้อได้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะมาดูที่ตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะดูเหมือนว่าปัจจัยที่น่าจะมาช่วยผลักดันเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางราคาน้ำมันดูเหมือนจะหมดหวังกันไปนะคะดังนั้นในวันพรุ่งนี้ตลาดหุ้นไทยเราประเมินไว้อย่างไรคะ
คุณก็ <coughs> เอาพรุ่งนี้อีกแหละ
ค่ะ
ผมดื้อผมไม่ค่อยเชื่อฟังคุณหรอกช่วงเนี้ยผมเป็นอย่างนี้ก่อนเอาเป็นภาพระยะยาวก่อน
ค่ะ
เมื่อวันจันทร์เนี่ยผมเห็นอาจารย์ปรเมธีเนี่ยครูผมนะคนนี้เก่งเรื่องความสามารถผมยอมแพ้แกแต่เรื่องหน้าตาเนี่ยผมไม่ยอมเพราะว่าหล่อพอกัน
ค่ะ สู้ได้
ชัวร์อันนี้ อาจารย์ปอแกบอกว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยยังโอเคอยู่แหละยังมีเรื่องของ การใช้จ่ายของภาครัฐอันเนี้ยน่าจะยังฟื้นจะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวขึ้นไปได้ทีนี้ถ้าเราไปดูในตลาดหุ้นเนี่ย ผมก็ต้องมองว่าเอ๊ะหุ้นหลักๆเนี่ยมันเป็นหุ้นพลังงานเมื่อกี้พี่บอกว่าน้ำมันเนี่ยมันน่าจะลงต่ออาจจะดับความหวังงั้นในระยะสั้นเนี่ยน้ำมันมันอาจจะทำให้ตลาดหุ้นขึ้นไปไม่ได้แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราดูในภาพระยะยาวก่อนผมไม่ตอบพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยตอบตอนท้ายแล้วกันภาพระยะยาวเนี่ยลองดูสิครับว่าตอนนี้โอเปกเขาผลิตเขาว่ากันว่ามี
ค่ะ
supply เกินความต้องการประมาณสัก2 ล้านบาร์เรลต่อวันแต่ทีนี้เนี่ยเขาประเมินกันว่าช่วงสัก ปลายปีเนี่ยเราจะมีการเลือกตั้งแน่เลือกตั้งพี่คิดถึงประเทศไหนสหรัฐผมพูดถึงสหรัฐก่อนสหรัฐจะมีเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่าเศรษฐกิจมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงสัก ครึ่งปีหลังเนี่ยน้ำมันน่าจะฟื้นตามภาวะเศรษฐกิจนั่นเท่ากับว่าราคาน้ำมันก็น่าจะ rebound กลับขึ้นไปได้นะครับแล้วส่วนในบ้านเราล่ะเราก็จะมีการลงประชามติใช่ไหมประมาณสักเดือน 7เรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หลังจากนั้นก็ไปดูเรื่องของรัฐประกอบรัฐธรรมนูญว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านอะไรพวกนี้จะมีหลายๆมาตรการตามมานั่นเท่ากับว่า มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐยังมีอยู่เรื่องของการเลือกตั้งก็อาจจะมีความชัดเจนในบ้านเราตลาดหุ้นก็น่าจะฟื้นได้เพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุนในตลาดหุ้นจริงๆเนี่ยลองซีรีส์ไกลไปแล้วอาจจะ short ตัวซีรีส์ใกล้ส่วน ถ้าถามว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีการย่อตัวลงมาได้อีกนะครับแล้วก็ไปเลือกหุ้นที่มันน่าสนใจอ่ะพลังงานอาจจะลงถ้าน้ำมันลงนะครับหุ้นที่มันมี
ค่ะ
market cap ใหญ่แต่ไม่เท่าพลังงานนะก็มองเรื่องแบงก์เพราะว่าจะมีการประกาศปันผลกลางๆเดือนนี้มั้งน่าจะมีการประกาศแล้วล่ะก็อาจจะโยกไปที่แบงก์ก็ได้แล้วก็เชื่ออาจารย์ปอของผมว่าการลงทุนของภาครัฐน่าสนใจเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับ
ค่ะ
CK อันไทสเตคอนการบริโภคในประเทศน่าจะผลักดันได้ครับ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณชลธิ
ขอบคุณมากนะค
ครับผมสวัสดีครั
ศค่ะ
ะ
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชลธิศ นวลพลับนะคะจากทางด้านของฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์นะคะก็วิเคราะห์แล้วก็ให้คำแนะนำสำหรับการลงทุนทั้งในทองคำแล้วก็ตลาดหุ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะมองเรื่องของการ rebranding นะคะสินค้าของตนเองให้สามารถสร้างความสำเร็จได้ในตลาดอาเซียนหรือแม้กระทั่งตลาดโลกได้เนี่ยนะคะต้องไปตรวจสอบดู Case Study ตัวนี้ค่ะที่ถือว่าสร้างความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามได้ค่ะในช่วง Money Exclusive ค่ะ